อ่ะเรามาดูขั้นตอนนะครับในการทำกระเป๋านะครับ บีโกรนะครับเราจะตัดอย่างนี้นะ
อืมแล้วก็ ตัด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 ๊
ปึ บลงมานี่อ่าตัดซ้าย
ทีนี้ก็ตัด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 
โอเค แน
พับไป
่ พับไปแล้วนะครับ
อ่าส่วนส่วนที่เหลือก็ตัด
ตัดอีกนะครับ
ตัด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 
อืม
ตัดตัด
โอเค
เออมันก็จะเป็นลักษณะนี้
อ่าได้มาแล้วนะครับ
ส่วน ส่วนที่เหลือก็ตัดทิ้ง
อ่าทีนี้ตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้ง
ส่วนนี้ตัดทิ้ง ก็จะเป็นฝาปิด
อื มโอเคเสร็จแล้วเห็นไหมครับ
ง่าย
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตยังมีกระเป๋าเท่ๆนะครับสะพายใส่ของ ไปไร่ไปนานะครับสุดยอดไอเดียนะครับ คุณอุบลคชอาจนะครับเป็นเจ้าของไอเดียนะครับ กระเป๋าแบรนด์เนมนะครับ บีโกรนะครับของบริษัท ดีไอบอสนั่นเองนะครับ